การกระทำที่จะถือเป็นกรรมต้องมีเจตนา ก็คือเหมือนกับฆ่าสัตว์เมื่อกี้เนาะถ้าเราไม่เจตนาทำให้สัตว์ตายไม่ถือเป็นกรรม ไม่ถือเป็นบาปแต่ถ้าเรามีเจตนาครบ4ข้ออันนั้นถือเป็นบาปอันนี้ก็เหมือนกันการกระทำใดๆเนี่ยถ้าไม่มีเจตนามันเป็นอุบัติเหตุเป็นอะไรต่ออะไรไม่ถือเป็นกรรมทั้งกรรมดีกรรมชั่ว ใส่บาตรแต่ไม่ได้มีเจตนานะพระมายืนรออยู่หน้าบ้านไม่ไปสักทีรำคาญให้อ้อยมึงเอาอะไรไปใส่บาตรพระแล้วก็ไล่ไปไม่งั้นยืนอยู่เนี่ยไม่ไปสักทีไอ้อย่างนี้เขาเรียกมีเจตนาไหมไม่มีเจตนาแต่ไม่อยากให้พระยืนอยู่นี่อันนี้ไม่ได้บุญเพราะไม่มีเจตนา บาปก็เหมือนกันทำบาปไม่เจตนาถามว่าได้บุญไหมได้บุญแต่มันน้อยมาก นะ เราถอยรถไปทับนกตายบาปไม่บาปแต่มันนิดเดียวมันน้อยมากเพราะฉะนั้นทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปแต่ว่ามากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับเจตนามีเจตนาไม่มีเจตนาแต่นี้ก็ถือว่าการกระทำใดที่มีเจตนา ถือเป็นกรรมกรรมใดที่ทำโดยไม่มีเจตนาไม่ถือเป็นกรรม